วันนี้นะครับผมก็จะพามาลองขับ ISUZU D-MAX All New 1.9 เกรด S 2022 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการขับจะดีหรือเปล่า เราก็คาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความ ปลอดภัยด้วยนะจ๊ะ ลูกค้าขอมาอยากเห็นแบบการทดลองขับ พวกอัตราการเร่งอะไรก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เกียร์ 4 เปลี่ยนเป็นเกียร์ 5 นะครับผมความเร็วก็อยู่ประมาณ 80 อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็คือต้องบอกกันเลยว่าเป็นใน weight ของ 1,900 นะครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่คะคันนี้
คันนี้400,000กว่าบาทนะครับคุณลูกค้า400,000กว่าบาทรถใหม่600,000กว่า
โอ้โห
นะครับ
ห่างกันเยอะนะ
เยอะอยู่ ห่างกันแสนกว่าบาทนะครับ
คือลูกค้าเห็นมาจากช่องทางเพจนะคะ
ลูกค้าดูในเพจมานะครับ แล้วก็อยากเห็นแค่รูปภาพนิ่งนะครับ อยากให้แบบเอามาทดลองขับมาอะไรให้ดูเงี้ยก็ได้เลยแจ้งได้เลยนะครับ
มีทำวัดบูธอะไรมาไหมคะเครื่องมีแต่งไหมคะ
คันนี้ได้เดิมๆเลยนะครับผมได้เดิมแบบ เดิมสนิทเลยนะครับ เดิม เดิมยันเงารถนะครับ แสงตกกระทบลงมาโดนรถแล้วมีเงาสะท้อน
เลขไมล์ประมาณเท่าไหร่คะ
เลขไมล์ 23,000นะครับ
โอ้ใช้ไปยาวๆนะ
ใช่ครับผม
คือเป็นรุ่นคุ้มทุน
เป็นรุ่นคุ้มทุนนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นกระบะอเนกประสงค์นะครับ เป็นรถแคปก็คือสามารถแบบเข็นของอะไรได้นะครับ หรือแบบพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ แนะนำนี่ก็ยูเทิร์นรถมาแล้วนะครับผมเมื่อกี้พอดีรถค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้อยู่เกียร์ 5 19S ธรรมดานะครับ
1.9S
ถ้า SDA จะมีจอมีกล้องเพิ่ม แล้วก็พวงมาลัย multifunction เพิ่มนะครับ แต่ถ้าเป็น LDA ก็จะมีเป็นพวกชุดไฟโปรเจคเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็วิ่งอยู่เกียร์ 5พอประมาณสักเกือบ 2,000 รอบนะครับ เขาก็จะขึ้นแจ้งเตือนให้เปลี่ยนเกียร์นะครับ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาคำนวณมาในระยะรอบเครื่องที่ตอนเปลี่ยนเกียร์ ในช่วงที่ประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับ
นิ่มไหมคะช่วงล่าง
ก็ถือว่าโอเคนะ มันจะกระด้างนิดนึงเนื่องจากเป็นที่แบบล้อแม็กแฟชั่นกับยางนะครับ แต่ถ้าแบบเป็นล้อเดิมยางเดิมศูนย์นะมันจะนิ่มกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้เลย
แต่ไม่ได้น่าเกลียด
นะครับผม มันไม่ใช่แบบวิ่งแล้วมันกระแทกนะ ก็คือมันปกติแต่เหมือนมันจะรู้สึกแบบ กระด้างนิดๆ เพราะว่ามันเป็นล้อแฟชั่นแม็กแฟชั่นอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ถ้าโดยรวมก็ถือว่าโอเค
อ่ะให้ลูกค้าดูเองนะคะว่ากระแทกไหมเนาะ
มันไม่ได้กระแทกอะไรเลย
แต่จากเสียงที่เรารีวิวเนี่ยคือ มันก็นิ่งนะไม่ได้สั่นขนาดนั้นนะ
ใช่ครับ ถ้ามันไม่ได้ก็ <laughs> อันนี้ปกติ
อืม โอเคเลยแหละนะคะแล้วก็ด้านบนเนี่ย ถุงเป็นไงคะ
ยังไม่ได้แกะเลยพวกสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดอะไรต่างๆก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
อีกคำถามหนึ่งค่ะ แคปเนี่ยถือว่าแคบไหมคะ
ไม่แคบนะรถรุ่นใหม่ๆเล็กอย่างก็คือแบบ cab เปิดได้ด้วยพอ cab เปิดเนี่ยมันก็จะสะดวกสบายเวลาแบบขึ้นลงรถแบบมีผู้โดยสารนั่งหรือ เปิดเก็บของวางของอะไรพวกเนี้ยนะครับ
เนี่ยแค่นี้ก็ตอบโจทย์แล้วนะคะรุ่นคุ้มทุนคือตรงนี้คือไปเปลี่ยนเบ้าใส่จอ Android เดี๋ยวนี้ไม่กี่ตังค์เนาะ
ใช่ครับ ใส่จอ Android ก็คือจะตรงรุ่นพอดีเลยนะครับไม่ต้องเจาะไม่ต้องเว้าใดๆเลยแค่ถอดช่องตรงนี้ออกนะครับช่างเขาจะทำได้ทำเป็นครับแต่ผมทำไม่เป็น
ค่ะ แล้วคือด้านบนเนี่ยตัว S จะยังไม่มี เก๊ะ
ยังไม่มีเก๊ะนะครับแต่ถามว่าถ้าส่วนตัว
ปล่อยโลกแบบนี้ก็ดี
ปล่อยรถมันเนี่ยก็ดีเพราะว่าบางทีแบบ เราแบบ ในของเราคือเป็นชาวพุทธนะ
ค่ะ
ก็พูดตรงๆเลยแบบบางทีแบบบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยมาตั้งมาแปะตรงเนี้ยได้แต่ถ้าแบบ
อืม
เป็นรุ่นที่ว่าเป็นเก๊ะเปิดปิดบางทีมันตั้งไม่ได้แล้วนะครับหรือว่าถ้าตั้งปุ๊บแล้วเปิดเก๊ะมันก็เปิดไม่ได้อยู่ดี
อืม
นะครับอันนี้คือแบบลอง เข้าซอกเข้าซอยแบบ feel ชาวบ้านดู นะครับ
อ้าวพอมาถนนแบบนี้ไม่กระด้างเท่าไหร่นะ
ไม่กระแทกนะ
อ่ะดูดิ
อาจจะเป็นที่ถนนด้วยก็ได้
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
อ่ะลองดูอัตราการเร่งนิดนึงค่ะ
นี่อยู่เกียร์สี่นะครับ รอบเครื่องพันนิดๆจุ่มคันเร่งก็มาเลยนะ เนี่ยก็โอเคอยู่นะครับผม
ก็พุ่งดีนะ
ใช่แล้วครับ
ใครว่า 1.9 อืด
ก็คือวิ่งหลังถนนอ่ะผมว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์นะครับแต่ถ้าแบบ
อ่า
บรรทุกหนักจนเกินไปหรือแบบไปขึ้นเขาไปอะไรเงี้ยอาจจะแบบ remap กองหลักเพิ่มแรงม้าอันนี้คือแนะนำนะครับแต่ถ้าแบบวิ่งหลังถนนผมว่าเดิมๆอ่ะโอเคเลยแล้วแบบเป็นรถที่ในเวทที่ค่อนข้างประหยัดนะครับถ้าลองเปรียบเทียบกับเครื่อง
ค่ะ
2,500 หรือว่าเครื่อง 3,000 นะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับรถกันสักครู่นึงนะครับผม อ่ะนี่เราก็ได้บนกลับหัวรถนะครับออกมาข้างนอกเหมือนเดิม ให้จะให้แบบดู feel ว่าทางแบบอย่างเงี้ยมันกระแทกมากหรือเปล่า โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะไม่กระแทก แล้วก็ได้มีการเข้าศูนย์ให้แล้วนะครับผมเข้าศูนย์เช็คระยะ10,000 โลนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนอะไรที่ว่าต้องเปลี่ยนนะครับในเช็คระยะ ก็ทำให้เรียบร้อยนะครับ
ดูแลให้หมดนะคะค่าใช้จ่ายก็ดูแลให้หมดนะคะ
ฟรีทุกค่าใช้จ่ายตามที่แจ้งเลยนะครับ
นี่เข้าศูนย์เรียบร้อยแล้ว
เช็คไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น
คือลูกค้าออกไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ
ใช่ครับผม
แต่พอมาเป็นถนน แบบนี้ก็ไม่กระด้างนะคะ
ใช่ครับก็ถือว่าโอเคนะ นี่นะครับออกถนนใหญ่ก็เหมือนเดิมนะครับ
นี่คอนโซลด้านใน เนี่ยที่จริงแล้วรุ่นคุ้มทุนเราก็ไม่ได้แบบชอบเป็นคน คุมดำอยู่แล้วก็แบบนี้ก็โอเคเนาะ
ใช่ครับจริงๆแล้วเอาจริงๆอ่ะถ้าในมุมของรุ่นคุ้มทุนก็คือ มันคุ้มทุนจริงๆเพราะว่าราคาอันมาอันดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เรื่อง option เนี่ยคือจริงๆแล้วเราได้แค่กระจกไฟฟ้ามาผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
นี่ นี่ก็ไม่ต้องมีเก๊ะอะไรก็ปล่อยลงไปนะคะ
ใช่ครับ
แอร์เย็นๆ ก็โอเคนะ
ที่เหลือก็เหมือนกันหมดนะครับ
โหราคา400,000 กว่า
400,000 กว่าบาทเองนะครับ
และดูสภาพของเราเนี่ยบอกอันดับแรกเลยคือเน้นสภาพ
ในเรื่องสภาพนี่มาก่อนเลยอันดับแรกนะครับต้อง สวย
ลืมบอกว่า รถเกียร์อะไร
เกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดา
กี่ speed คะ
6 speed นะครับนี่เกียร์4เกียร์5แล้วเกียร์6นะครับ
นี่ดูรถมือสองมีที่ไหนเขามารีวิวกันแบบนี้
ก็คือ พอมันได้เรื่องเกียร์เฟืองท้ายเข้ามานะครับก็ความเร็วก็คือประมาณ60แต่ว่ารอบเครื่องอยู่ประมาณอยู่เพิ่งอยู่1,000 รอบเองเหมือนอารมณ์แบบแค่ฟรีเครื่องไว้เฉยๆนะครับ เนี่ยมันจะไม่ประหยัดได้ไง ก็ลองดูกันนะครับก็ไม่ได้แบบเชียร์รุ่นใดรุ่นหนึ่งแต่ว่าถ้าหลังถนนยุคปัจจุบันนะครับแล้วก็ในช่วงที่แบบยุคเรื่องค่าเชื้อเพลิง สูงๆก็แนะนำหาแบบรถที่เครื่องยนต์บล็อกเล็กๆนะครับ
ตรวจสภาพแล้วด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
นี่ไม่รู้ใครติดเนาะติดไว้ซะตรงนี้เลย
กลัวลูกค้าไม่เห็น
นะคะ <laughs> สามารถสแกน QR code ได้เลยนะตรงนี้
ใช่ครับ
เป็นการตรวจสภาพจากบริษัทกู Inspection เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วจ้ะ ถึง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อ่ะลองสรุปนะคะการออกลองขับตอนนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับ ช่วงล่าง
โอเคเลยนะครับผมก็คือรถก็มาเดิมๆแหละนะครับคุณลูกค้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับและอีกอย่างคือใน
เงียบมาก
เราก็ต้องเข้าใจในมุมของคำว่ากระบะด้วยนะครับพอเป็นกระบะเนี่ยเรื่องความแบบ จะให้
เดี๋ยวพุ่งไปเลย
นุ่ม นุ่มนิ่มเหมือน แบบเจ็ดที่นั่ง <laughs> อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับ
1.9 ฟิลแฟดนะคะ
1,900 ฟิวแฟนนะครับ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ
ด้านนอกกันเนาะ
ข้างนอกกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันก่อนเลยดีกว่าเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม มาดูกันต่อได้เลยนะครับคุณลูกค้าทุกท่าน เครื่องยนต์คันนี้ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ขนาดความจุ 1,900 ซีซี รถเครื่องเดิมนะครับไม่มีปรับแต่งใดๆมาน็อตเดิมนะครับผมน็อตฝาน็อตแก้มเดิมๆทั้งหมดเลย ไม่มีการปรับแต่งมาแต่อย่างใดนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่าง แน่นอนนะครับ
อันนี้รับประกันที่เท่าไหร่คะ
รับประกันเขาเรียกว่าวารันตีศูนย์ยังอยู่นะครับแล้วก็ รับประกันจากทางเรานะครับ เครื่องยนต์เกียร์กล่องนะครับผมสูงสุดที่3ปีหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้ปี 22 แท้กระจังหน้าเขี้ยวสั้นนะครับ นี่เลยล้อแม็กตามที่แจ้งเป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะครับพอดีเมื่อกี้เราไป <laughs> ลุยมาแล้วที่เรียบร้อย
แต่ก่อนออกคือล้างอยู่แล้วเนาะ
ก็เดี๋ยวล้างให้นะครับ
ผิวเป็นไงคะ
รถคันนี้ได้เดิมทั้งคันเลยนะคุณลูกค้าผิวดีนะคันนี้ก็คือสีได้เดิมเพราะเล็กอย่างก็คือรถยังไม่เคยเคลมนะครับเพราะว่าเลขไมล์เพิ่งจะ 20,000 โล
ตอนนี้เราพูดกันอยู่คือลูกค้าซื้อสดรอออกอยู่เลยใช่ไหม
นะครับผม ใช่แล้วครับ
คือออกกันทั้งวันใช่ไหมคือมาถึงเลือกรถแล้วก็
ใช่ครับผม อ
ออกได้เลย
อกเลยนะครับแล้วก็คือตามที่แจ้งก็คือเราก็จะรีบล้างขัดสีฉวีวรรณให้นะครับ
คือมีวิ่งเข้าวิ่งออกทั้งวันเนาะ
ใช่ครับก็คือบางทีบางท่านมาจะดูเอ้ยทำไมแลนวุ่นวายจังก็คือจริงๆนะเพราะว่าลูกค้าแบบเข้าออกทั้งวันแล้วก็บางทีแบบตามที่แจ้งนะครับที่จอดเราตอนนี้ยังไม่เพียงพอกำลังแบบรีบเคลียร์รถอยู่นะครับเพราะว่า ลูกค้ามาออกเยอะ <laughs> นะครับไม่นานไม่นานเดี๋ยวก็โล่งแล้ว
ผิวข้างหลังค่ะ
ผิวด้านท้ายโอเคเลยเนี่ยฝาท้ายก็ อาจจะมีบ้างนะครับผมไอ้แบบอะไรเขาเรียกว่า รอยแบบเป็นรอยขนแมวอะไรพวกเนี้ยอันนี้เดี๋ยวขัดให้วันรับรถนะครับ
แต่มองไม่ค่อยเห็นเนาะ
เพราะว่าเราไม่อยากแบบทำสีให้ใหม่นะครับเก็บแบบขัดก็โอเคแล้วนะครับผม
โอ้ช่วงล่างดีจ้ะ
ในช่วงล่างเดิมเลยช่วงล่างเดิม ISUZU เลยนะครับ
ทะเบียนสวยด้วยทะเบียนใหม่
ใช่ครับ
5686นะ แอปเปิดได้แล้ว
นี่
โหลดด้วยไหมคะ
คันนี้ยังไม่ได้โหลดเลยนะครับเดิมๆเลย
อ่ะมาจบที่ราคากันบ้างค่ะ
อ่ะ สำหรับคันนี้นะครับ ราคา จาก 500,000 กว่านะครับวันนี้ปรับราคาลงมาเหลือเพียง 479,000 บาทนะครับ 479,000 บาทคุณลูกค้าซื้อเงินสดจบได้ราคานี้เลยส่วนคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับ มีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก 20,000 บาทเหลือเพียง 459,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ
นี่เห็นไหมรถจริงเนาะ
ใช่ครับผม
ปรับแก้จริง
มีการปรับแก้ราคากันให้จริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าต้องการ โปรโมชั่นหรือว่าส่วนลดเพิ่มเติมจากนี้นะนี่คือแบบนอกรอบเลยมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีกนะจาก 20,000 เนี่ยมันจะมีอีกนะครับแต่ว่าให้ลูกค้าทักมาดีกว่า
แต่ขออีกอย่างเดียว
ว่า
ซื้อสดจบได้ในราคาไหนอันนี้มุกขอนิดนึง
ถ้าซื้อสดนะครับก็คือทุกคันเลยมาดูหน้าร้านเนี่ยจบในราคาสคบทุกคันนะครับเพราะว่า เราไม่มีบวกแวตเพิ่มไม่มีเก็บค่าดำเนินการนะครับค่าโอนค่าอะไรอยู่ที่เราทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าสมมติแบบ ลดไป 20,000 เงี้ยแต่ถ้าแบบคุณลูกค้าต้องไปจ่ายค่าแวตเองอะไรเองอ่ะ มันแพงกว่านี้นะครับ
ซื้อสดคือก็ราคาพิเศษราคานี้เลย
ใช่ครับผมเพราะว่า
ไม่บวกอะไรเขาแล้วนะ
ไม่บวกแวต ย้ำนะครับว่าไม่ได้บวกแวตไม่ได้บวกค่าดำเนินการก็คือเก็บเท่านี้เลย 479,000 นะครับคุณลูกค้าให้มาเท่าไหร่ก็เกินมาเราทอนทั้งหมดนะครับ
นี่รถ ได้รถโดนใจด้วยแบบนี้เลยนะมีใบตรวจสภาพ
ใช่ครับผม ไปเช็คดูในเว็บไซต์ได้
ภาษีพรบ นี่
นะครับ
โลโก้ ของกุยสเปคชั่น
ใช่ครับผมอยู่ครบนะครับ
คือการันตีได้เลยว่ารถสวยจริง
รถคันนี้โดนใจ <laughs> อ่ะโอเคครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับผมชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสนใจนะครับอย่าลืมติดต่อเข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ KRsmartCar ทุกๆช่องทาง วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ